ดิฉันนางสาวพันทิรา งามสุข หมู่เรียน 63/102 สาขาบัญชี คณะวิทยาการจัดการ วิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้จะมาทำโปรแกรม CD Organizer ค่ะ เข้าไปที่โปรแกรมเลยนะคะ ID ใช้เป็น CD ค่ะ Word ก็เช่นกันนะคะเป็น CD จากนั้นกด Enter ได้เราจะมาสร้างบริษัทใหม่กันนะคะ ไปที่เมนูป้อนจากนั้นเลือกข้อ 4 ช่างข้อมูลเราจะใช้เป็นชื่อย่อค่ะ ที่สองเราจะใช้เป็นชื่อเต็ม ช่องข้อมูลบริษัทนะคะ เลือก Paste กด Enter ค่ะ ข้อมูลที่ต้องการดึงมานะคะ Y คือ yes ค่ะ N คือ no นะคะ ในที่นี้ให้เราเลือก no หมดเลย จากนั้นกด 1 ค่ะ เก็บข้อมูล กดโอเคได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดออกได้เลยค่ะ